สวัสดีครับ นี่อยู่ในเกม Terraria นะครับ โอเคครับ เราก็จะมา เล่นเกม Terraria กันเลยนะครับ นี่ก็เป็น EP ที่3แล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ผมก็เล่นหลังไมค์ไปบ้างแล้วนะครับ ผมก็ได้ไอเทมใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะครับ ก็คือไอเทมที่มันสามารถดำน้ำได้นานขึ้นนะครับ โอเคครับ <coughs> นะครับ ก็ถ้าเสียงแปลกๆนะก็ขออภัยนะครับ โอ้ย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  ไปเร็วไปกันเลยไปไหนล่ะ นะครับ ก็มีเลนกี่อันเนี่ย อันเดียว ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ถ้าผมมี3อันนี้ผมก็จะ ถ้าผมมี3อันนี้ผมก็จะไอ้นี่ครับ ก็ ถ้าผมมี6อันผมก็จะ ทำเป็นที่เสกบอสนะครับ เพราะว่า ผมฆ่าบอสไอได้ผมก็จะจบเลยนะครับ ก็คือจะไม่มี Terraria อีกแล้วนะครับ ยกเว้นจะมีแขกรับเชิญนะครับ แขกรับเชิญในเช่นเพื่อนผมนะครับ หรือไม่ก็น้องผมนะครับ ผมจะกลับมาเล่นมา cast Terraria อีกครั้งนะครับ พอสมมติผมฆ่าได้แล้วเนี่ย ฆ่าได้ใช่ไหมครับ ผมก็จะจบเลยใช่ไหมครับ พอผมจบแล้วนะครับ ผมก็จะไปอัด Minecraft นะครับ ไป cast Minecraft นะครับ ผมก็อยากลอง cast ดูบ้างนะครับ cast เกมเดียวนะครับ เพิ่งมาฝึก cast เกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ โอเคครับ โอ้ย ขึ้นดิ warp ขึ้นทำไมโถไม่กลัว ไอ้สลามน้อยก่อยใจ นะครับ ดาบผมก็ได้ดาบทองแล้วนะครับ หมวกผมก็เหมือนเดิมครับ กากๆนะ เกรียนๆนะเกรียนๆอะไรประมาณนั้น โอ้ย <coughs> นะครับ ขอไปนะครับ ครับ ก็มาเริ่มต่อกันเลยครับ ก็ผมก็จะ วันนี้ทำอะไรดีอะ น่าเบื่อไงไม่รู้ครับ ผมก็อยากเล่น อยากอัด Minecraft นะครับ ก็ผมก็จะ พูดถึงเรื่อง Minecraft เลยแล้วกันนะครับ ก็ Minecraft นะครับ ผมก็ถ้าว่างๆก็จะมีเวลาอัดนะครับ โอเคครับนะคลิปนี้ก็อาจจะอัพนานอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ครับว่าคลิปมันจะยาวนานเท่าไหร่ครับ โอเคครับ โอเค เปิดกล่องก่อน ครับ ก็ ส่วนตัวนะผมชอบอัด Minecraft มากกว่า Terraria นะ ผมว่านะครับแต่ Terraria เห็น มีคนเขาอัด เขา cast กันเยอะนะครับผมก็เลย อยากลอง cast ดูบ้างนะครับ ก็เลยเอา Terraria เป็น อันแรกเลยนะครับ ผมก็อาจจะ ก่อนจะเล่นนะ ก่อนจะเล่นผมอาจจะรีวิว ก่อนจะเล่นนะครับผมอาจจะรีวิวของใหม่นะครับก็มีอะไรบ้างนะครับโอเคครับ ก็มีนิดหน่อยนะครับของใหม่ มันก็น้อยนะครับโอเคครับ โอเคมาถึงแล้วอดแมน นะครับก็ ลงเหมืองดีกว่าคันนี้ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงเหมืองกันเลยไปลงเหมืองกัน นะครับการลงเหมืองนี่ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ขุดอะไรหรอกครับผม เป็นพวกไม่ชอบขุดเท่าไหร่นะครับโอเคครับมันเตรียม pickaxe ไว้ก่อนเลยครับ ไปขุดครับโอเคครับ ครับนี่นะครับคือ item ใหม่ที่ผมได้มานะครับก็คือจะช่วยในการดำน้ำได้นานขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็ แล้วเหมืองมันอยู่ไหนเนี่ยโอเคนะครับ ตะลุยดันดีกว่า พานี้ชื่อตะลุยดันดีกว่า ครับ นี่ไป โอเคแมปโอ้สวยงาม อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับเหมืองก็ไม่รู้อยู่ไหน เงียบๆหน่อยก็ออกไปด้วยครับ <coughs> มันเสียง ช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับโอเคครับก็จะ ไหนว่าเหมือง อาจจะ หรือว่าอยู่อีกด้านหนึ่งก็ไม่รู้นะครับไม่ทราบ เช่นกัน เข้าทางนั้นเป็นปราสาทอดแมนครับผมจำได้ แล้วก็ขุดลงไปตรงนี้แล้วกันครับ ขุดเอาแร่เลยครับไม่ก็อาจจะ ไม่ได้ลงเหมืองครับ หรือเปล่านะผมว่าได้ลงแน่นอนครับ แต่ผมจะลงเหมืองแล้วผมไม่เอา เหมืองพวกเหมืองไอ้นั่นแน่นอน ผมเกลียดมากเลยเหมืองไอ้ ผมอย่าเรียกว่าเหมืองเลยอันนั้นนะครับ ผมจะไม่เรียกว่าเหมืองครับ ผมเกลียดว่า มันจะเป็นถ้ำลึกๆลงไปนะแล้วก็จะมีมอนโหดมากนะครับ โหดโคตรโคตรเลย เข้าขั้นโคตรเลยครับเรียกว่าโคตรเลยเข้าขั้นโคตรนะ ครับพวกก็จะ ไร้สาระหน่อยนะครับพานี้ ครับก็ไร้สาระ ไม่หน่อยอาจจะมากเลยแหละ ครับก็วิ่งลุยอาจจะ วับมันก็จบแล้วนี่ อะไรเยอะแยะนะก็ไปครับ ครับ นี่เป็นดีครับ ถ้ามี EP ที่ 5 หรืออะไรก็จะบอกกันนะครับ ก็ ครับถ้า อยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับในเฟซครับก็ ทักมาได้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ ใต้ลิงก์คลิปแล้วกันโอ้ยังไงไหนๆก็ลงมาแล้ว งั้นลงเลยแล้วกัน นั่นไงเจอแล้ว ไม่ได้จะเอาแร่นะครับ copper นี่มีเยอะแล้วไม่เอาครับไม่เอา ผมเจอนี่ง่ายนะครับนี่คือ light crystal นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า light crystal ภาษาไทยก็คือหินที่เป็นรูปหัวใจนะครับสามารถเพิ่มหัวใจให้เราได้นะครับ ก็จะอึ๊บ เอ อ้อผมลืมไปปั๊มหัวใจได้ ปั๊มเลยครับ ผมรู้สูตรปั๊มพอดี หัวใจหายไปเลยครับ เสียดายเสียดายนะ ปั๊มอดปั๊มนะ โอ้โหไม่ต้องปั๊มก็ได้นะครับเนี่ยเยอะ เยอะมากเยอะมากถือว่าเยอะสุดๆ เยอะมากเล็กน้อยถึงปานกลางอ้าว สรุปเลยก็คือปั๊มไม่ได้นะครับโอเคครับ เราก็จะไม่ปั๊มแล้วกันนะ จะมามันเป็นสิ่งไม่ดีครับ แต่ถ้าปั๊มได้ผมก็จะปั๊ม ครับ โอเคครับถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัย ผมชอบลืมทุกทีเลยที่จะแบบพูดให้เสียงดังๆนะครับ โอเคครับก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยอะไรมากนะโอ๊ย ไอ้พึ่งเฮงซวย นะครับ ดิบ เฮลิโพชั่น ครับตรงนี้ผมชอบตายขึ้นดีกว่าครับ น่าจะมืดแล้วนะครับก็ อันนี้ไร้สาระ ก็อยาก จะขอ ขอบคุณคนที่ติดตามหรือ ก็ผมขอบคุณจริงๆครับเพราะ คือไม่ดูก็ ขอบคุณครับขอบคุณที่ไม่ดูครับทุยนะครับก็ขอบคุณนะครับ ครับหรือเพื่อนผม อาจจะมาแคสกับผมก็ได้นะ ก็ อยากดูก็ได้นะครับก็ ผม อยากให้ดูกันเยอะๆนะครับ เพราะผมก็มือใหม่ครับผมอยากแคสบ้างนะครับ แคสบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นครับโอ๊ย ไอ้ slime ไอ้ jungle slime นี่นะ jungle slime ผมว่าผมก็ยังกลัวนะ มันไม่ได้อะไรหรอกครับมันฆ่ายากครับ โอเคครับก็จะต่อบล็อกไปกันเลยครับ โอเคครับก็ไปครับ ปุ๊บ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  ช่างมันนะครับของไร้สาระ โอเคมีกล่องนะครับก็มีกระจกวะ แล้วก็มีอะไรสักอย่างเอามาดีกว่า นี่เอามาด้วยโอเคไปต่อเลยครับ This is the healing potion ผมรู้สึกว่าของขวัญผมได้เยอะแล้วนะผมก็เลยไม่เอานะ โอเคครับปุ๊บเพี้ยปุ๊บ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  เรื่อยๆนะครับ <coughs> ถ้าผมทำ pickaxe ทองได้ผมก็จะ ทำนะครับ เพื่อขุดของดีของใหม่ได้นะครับ ก็ลงดัน ลงไปเรื่อยๆเลยครับดังนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำเลย part นี้ไร้สาระมากตะลุยดันนะ ตะลุยดันวงเล็บไร้สาระละกันครับ part นี้ ขอบอกไว้นะจุดนี้เลยไร้สาระมาก โอ้โห ไร้สาระมากแต่พี่อย่าทำให้มันมีสาระได้ไหมครับ โอ้โหพี่อย่าทำให้มันมีสาระนะพี่ พี่นะพี่โอ้โหพี่ตัวใหญ่อะ พี่ตัวใหญ่มากเลยผมกลับก่อนแล้วกันนะพี่ นะครับโอเคครับ ก็จะ ขอจบอันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ part นี้ก็ไม่อยากรีวิวเท่าไหร่ครับ สำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 